สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นพรีวิวเนาะ นานๆก็จะทำวิดีโอพรีวิวทีนึง เป็น Galaxy Fit ทู จาก Samsung ครับ ก็เขาส่งมาให้พงได้ลองเล่นลองใช้ดู แล้วอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งฝากติดตามรีวิวตัวเต็มด้วยแล้วกันครับ ตัว Galaxy Fit ทู ก็จะเป็นพวก Smart Band เนาะ ราคาไม่แพงเลยครับ อยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเอง แล้วความสามารถก็เท่าที่พงเข้าไปดูคร่าวๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลองใช้ คือสามารถ track การออกกำลังกายประเภท elliptical กับ rolling machine ได้ครับ มีคนถามพงเข้ามาเยอะมากเลยครับว่าตัว smart band ตัวไหนที่ track พวก rolling machine ได้บ้าง ก็ตัวนี้แหละครับ เขาบอกว่าได้ แต่ว่ามันจะทำงานได้ไหม เดี๋ยวพงเอาไปลองใช้แล้วก็เอามาบอกในรีวิวตัวเต็มอีกทีละกัน แต่ก่อนอื่นเลยขอแกะกล่องดูก่อนละกันว่าข้างในมันจะมีอะไรมาให้บ้าง แน่นอนครับ ตัวชั้นแรกเนี่ยก็เป็นตัว band เนาะ เป็นแบบมีหน้าจอค่อนข้างใหญ่เลยครับ ตัวสเปคบอกว่าให้หน้าจอมาขนาดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว แล้วก็ให้สีสันที่แสดงได้เยอะถึง สิบหก ล้านสีเลย แล้วก็เท่าที่จับดูน้ำหนักเบามากเลยนะครับ เหมือนกับว่าจะหนักแค่ ยี่สิบสี่ กรัมประมาณนี้เอง ส่วนตัวสายก็โอเค มันเป็นสายแบบเป็นหมุดล็อกเข้าไปเนาะ เดี๋ยวดูหน่อยว่าเวลาที่เราใส่แล้วข้อมือเล็กๆอย่างพวกเนี่ยมันจะใส่ได้ไหม เพราะว่าพวก smart band บางยี่ห้อครับ ถ้าเกิดคนที่ข้อมือเล็กๆใส่เข้าไปเนี่ยมันจะใส่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าสายเขาไม่ได้ทำมาเผื่อคนข้อมือเล็กประมาณนั้น โอเค ตรงนี้ผมชอบมากเลยอะ เพราะว่าเวลาใส่มันจะเหลือ gap ใช่ไหม เราก็ยัดสายเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้ gap ตรงนี้มันเหลือน้อยลง ตัว band มันก็จะกระชับข้อมือเรามากขึ้นครับ ตรงนี้พงถือว่าเขาออกแบบสายมาได้ดีนะ แล้วก็เวลาล็อกเนี่ยค่อนข้างแน่นหนาเลยครับ ก็ให้ความมั่นใจได้ว่าเวลาใส่มันจะไม่หลุดง่ายๆ เวลาออกกำลังกายมันก็จะไม่ได้หลุดง่ายๆครับ แต่ว่าเวลาถอดก็อาจจะต้องแลกกับการที่ต้องออกแรงนิดนึง แล้วปกติถ้าเกิดเป็นเข็มเนี่ยมันจะต้องดึงเพื่อให้ตัวเข็มเนี่ยมันหลุดออกมาใช่ไหม แต่เนี้ยถ้าดึงอ่ะมันจะไม่หลุด เราต้องมาดึงสายอีกฝั่งหนึ่งแทน เพื่อจะให้ตัวล็อกตรงนี้มันคลายออก ก็เป็นการออกแบบตัวล็อกที่ชาญฉลาดครับ แล้วก็ไม่ได้เหมือนตัวยี่ห้อไหนมาก่อนเลย ผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ส่วนการชาร์จโอเค ตรงนี้ผมเห็นว่ามันมีเซ็นเซอร์ที่จะเอาไว้ track หัวใจเนาะ แล้วก็การชาร์จใช้ตรงนี้แน่นอน เดี๋ยวทีนี้มาลุ้นกันดีกว่าว่าตัวชาร์จเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กหรือเปล่า ก็น่าจะอยู่ข้างใต้นี้นี่แหละ ทีนี้ตัวชาร์จเขาก็ยังให้เป็นแบบตัวล็อกไม่ได้เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าในปี สองพันยี่สิบ มันจะปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วด้วยซ้ำ ก็อยากจะให้ทำเป็นแม่เหล็ก ก็ไม่จำเป็นจะต้องถึงใช้ชาร์จได้ทั้งสองฝั่ง แต่ว่าถ้าให้เป็นแม่เหล็กได้มันก็จะดีมากทีเดียวครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมีอะไรที่จะบ่นตอนนี้อีกก็ ก็ยังคิดไม่ออกหรอก แต่ว่าเท่าที่ดูก็ถือว่าเป็น smart band ที่น่าใช้มากทีเดียวครับ รูปร่างหน้าตาก็ถือว่าดีนะ ค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่อยากออกกำลังกายอยากดูแลตัวเอง ทีนี้มาถึงเรื่องการ track บ้างครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายเนาะ การ track ที่สำคัญที่สุดก็คือ track การนอนกับ track อัตราการเต้นหัวใจ แล้วก็มีตัวที่พิเศษเพิ่มมาก็จะเป็นการ track ความเครียดครับ ส่วนฟีเจอร์เนี่ยการแจ้งเตือนก็เป็นมาตรฐานของพวก smart band พวกนี้อยู่แล้ว แต่เห็นว่าตัวนี้มีการตอบกลับได้ด้วยแบบเร็วๆแบบง่ายๆเนาะ อาจจะไม่ใช่การพิมพ์ไม่ใช่การอะไร แต่อาจจะมีตัวเลือกเป็นแบบตัวเลือกที่จำเป็นจำเป็นให้เราตอบกลับได้แบบสั้นๆเร็วๆ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่พงน่าจะถูกใจก็คือมันสามารถใช้ควบคุมเพลงได้ครับ แต่ว่าจะใช้กับ iOS ได้ไหมเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีในรีวิวตัวเต็มเนาะ ยังไงก็ฝากไปด้วยละกันครับ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรากลับมาเจอกันกับรีวิวตัวเต็มของ Samsung Galaxy Fit สอง ไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ